โรงเรียนดังโคราชประกาศหยุดเรียน 3 วันไว้อาลัย หลังนักเรียนหญิงม.3 เสียชีวิตจากการพลัดตกอาคารสูง โรงเรียนเร่งมาตรการป้องกันหวั่นเกิดเหตุซ้ำ เตรียมติดตั้งตะแกรงเหล็กกั้นระเบียง ข่าวการสูญเสียนักเรียนหญิงชั้นม.3 ของโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนชื่อดังในอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ได้สร้างความเศร้าโศกสะเทือนใจแก่ครอบครัว ครูและเพื่อนนักเรียนรวมถึงประชาชนในท้องถิ่น โรงเรียนจึงได้ประกาศหยุดการเรียนการสอนเป็นเวลา 3 วัน เพื่อแสดงความไว้อาลัย พร้อมทั้งเตรียมมาตรการป้องกันการเกิดเหตุซ้ำที่รุนแรงนี้ ด้วยการติดตั้งตะแกรงเหล็กกั้นบริเวณระเบียงของอาคารสูงทันทีหลังจากนี้ เหตุการณ์เศร้าสลดนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางวันของวันที่ 12 พฤศจิกายน เมื่อเด็กนักเรียนหญิงชั้นม.3 ซึ่งเป็นเด็กเรียนดี มีเกรดเฉลี่ยสูงถึง 3.90 ได้พลัดตกจากระเบียงชั้น 8 ของอาคารเฉลิมพระเกียรติที่เป็นอาคารสูงของโรงเรียน ตกลงมากระแทกพื้นบริเวณลานชั้น 2 ภายในอาคารจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่และผู้ที่พบเห็นรีบเข้าช่วยเหลือก่อนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่เธอทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้อำนวยการโรงเรียนนายธนวัฒน์สุขเกษมเปิดเผยว่า เหตุการณ์ดังกล่าวนับเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และยิ่งสะเทือนใจเมื่อพิจารณาถึงการสูญเสียนักเรียนที่เรียนดีและมีศักยภาพสูง อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในจุดเดียวกัน ย้อนกลับไปในปี 2565 โรงเรียนเคยสูญเสียนักเรียนหญิงชั้นม.2 ที่ตกจากอาคารนี้ในจุดใกล้เคียงกัน ทำให้โรงเรียนต้องหันมาเร่งวางแผนป้องกันอุบัติเหตุในอนาคตอย่างจริงจัง ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ นักเรียนหญิงผู้เสียชีวิตกำลังเดินเพียงลำพังข้ามสะพานเชื่อมระหว่างอาคารเรียน โดยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่า เธอได้ขึ้นไปบริเวณระเบียงชั้น 8 ของอาคาร และปีนขึ้นไปที่ผนังซึ่งมีความสูงประมาณระดับคอ ก่อนที่ร่างของเธอจะตกลงมา ขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่มีใครอยู่ในจุดนั้นเพื่อให้ความช่วยเหลือ หรือทันเห็นเหตุการณ์ นับเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครคาดคิดหรือสามารถป้องกันได้ทันท่วงที การจากไปของนักเรียนหญิงรายนี้สร้างความเศร้าสะเทือนใจให้กับครอบครัว เพื่อนนักเรียนและครูเป็นอย่างยิ่ง ครูและเพื่อนสนิทหลายคนต่างกล่าวถึงเธอว่าเป็นเด็กเรียนดี มีความรับผิดชอบสูง เป็นที่รักของทุกคน ทั้งนี้ เธอไม่มีพฤติกรรมแปลกแยกหรือส่งสัญญาณใดๆที่บ่งบอกถึงปัญหาทางด้านจิตใจหรืออารมณ์มาก่อน เพื่อนนักเรียนหลายคนกล่าวว่า เธอเป็นคนที่เก็บตัวแต่ก็มีนิสัยร่าเริงในบางครั้ง และมีความสามารถทางการเรียนในระดับสูง ทางโรงเรียนเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตได้ผ่านการคัดกรองจากทีมจิตแพทย์มาแล้วในปีที่ผ่านมา และไม่พบปัญหาสุขภาพจิตที่น่ากังวลในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการตรวจสอบร่างของนักเรียนหญิง พบว่ามีร่องรอยแผลไปที่ข้อมือ ซึ่งลักษณะบาดแผลดังกล่าวเป็นแผลที่น่าจะเกิดจากการกรีดตัวเอง แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากสาเหตุใด แต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ทำให้ครอบครัว และโรงเรียนตัดสินใจเพิ่มความระมัดระวัง และให้คำปรึกษาเพิ่มเติมกับนักเรียนในโรงเรียนในอนาคต โรงเรียนได้ประกาศหยุดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน เพื่อแสดงความเสียใจและไว้อาลัยแก่การสูญเสียนักเรียนคนสำคัญของโรงเรียน ในช่วงนี้ทางโรงเรียนยังได้เตรียมทีมครูและนักจิตวิทยา เพื่อพูดคุยให้คำปรึกษาและฟื้นฟูสภาพจิตใจของนักเรียน ที่ยังคงอยู่ในภาวะตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยการเยียวยานี้จะรวมถึงการสนับสนุนทั้งครู และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบในทางจิตใจเช่นกัน สำหรับแผนป้องกันเหตุซ้ำซ้อน ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า ทางโรงเรียนได้เตรียมโครงการติดตั้งตะแกรงเหล็ก เพื่อป้องกันการพลัดตกบริเวณระเบียงของอาคารสูง โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ชั้น 3 ขึ้นไป ซึ่งเป็นมาตรการที่เคยมีการเสนอมาแล้วในครั้งก่อน แต่ถูกระงับเนื่องจากผู้ปกครองบางส่วนมองว่าเป็นการจำกัดพื้นที่และให้ความรู้สึกไม่เป็นอิสระ อย่างไรก็ตาม หลังจากเกิดเหตุการณ์สูญเสียซ้ำซ้อน โรงเรียนจึงยืนยันว่าต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนที่ต้องเดินผ่านสะพานเชื่อม และระเบียงของอาคารเฉลิมพระเกียรติที่เป็นจุดเกิดเหตุ ทางโรงเรียนยังได้เรียกร้องให้ผู้ปกครองและชุมชนร่วมสนับสนุนมาตรการนี้ เนื่องจากเป็นความพยายามในการป้องกันอุบัติเหตุในระยะยาว ซึ่งการติดตั้งตะแกรงกั้นระเบียงอาคารนั้นไม่เพียงช่วยป้องกันการพลัดตกเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับนักเรียน ครูและผู้ปกครองทุกคน หลังจากข่าวการเสียชีวิตของนักเรียนหญิงถูกเผยแพร่ออกไป ชุมชนออนไลน์และสื่อสังคมได้มีการแสดงความเสียใจ และวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง หลายคนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ และจัดการมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในโรงเรียนที่มีอาคารสูง และจุดอันตรายที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย หลายฝ่ายมองว่าการติดตั้งตะแกรงเหล็ก และการเสริมสร้างมาตรการป้องกันต่างๆ เป็นเรื่องจำเป็นที่ไม่ควรประนีประนอมเพื่อความอิสระของนักเรียน ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้มีการตรวจสุขภาพจิตนักเรียนอย่างละเอียด และต่อเนื่องเพื่อให้คำปรึกษา และลดโอกาสในการเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวง ที่ทำให้โรงเรียนและชุมชนต้องหันมาทบทวนมาตรการความปลอดภัย และสุขภาพจิตของนักเรียนอย่างจริงจัง โดยทุกฝ่ายหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีกในอนาคต